ฝันละไป นี่ มื้อนี้ไปเบิ่งบั้งไฟ บั้งไฟ 10 ล้าน
ย่างมาตลาดก็มีตัวคนมาบ้านยังอยู่ที่ข้างเคียงกับกรรมการแล้วก็หนีไปแหม เบิ่งแต่กรรมการ ผู้เบิ่งก็บ่ได้ไปเบิ่ง บ่ไปเบิ่งก็บ่ได้เบิ่งซ้ำ อันนี้เขาก่อนเนี่ย คนเบิ่งคนนี้
นี่เป็นบ้านเฮาได้ย่างไปพุ้นละ ก่อนมาแล้ว ไปมันบ่แล้วง่าย ไปบ่แล้วง่าย เฮามาแล้ว
ก่อนเป็นกระบวนคนเด้อ ตั้งแต่สี่แยกมาฮอดที่ว่าการอยู่ตัวสมัยแต่เก่าแม่บุญบั้งไฟแม่เพิ่นเป็นผู้เป็นผู้เป็นหน้าที่ว่าการอยู่ตัว ด้วยมันก่อนแยกๆ อยู่นี่อยู่นี่ เข้าเที่ยงไปเบิ่งแต่กรรมการอยู่เฮ็ดนี่หยัง
กับว่าหลายเขาขี้คร้านเนาะ ค่าตัวเขาได้เท่าเก่าอยู่แหม
ผู้ใช้บ้านนอกเขาออกไป เขาบอกว่ามีหม่องไปยืนเบิ่งเนาะ
เออ
เขาก็อยากเบิ่งนำคนทางกันเนาะ
อ้าว ตั้งใจกรวดน้ำ รับพร สมาทานศีล เช้าวันเสาร์ที่ 22 เดือนมิถุนา 2567 ตรงกับวันแรม 1 ค่ำเดือน 7 อีก 28 มื้อเข้าพรรษาเด้อ เตรียมตัวบวชชีตัว แม่นชี ชีล้วนหมู่นั่น ตั้งใจกรวดน้ำ ยะถาสะให้ผี สัพพีให้คน ไล่เสนียดจังไรออกจากตนจากโต อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแฮง อยากเบิ่งบั้งไฟก็ไป ถ้าบ่อยากเบิ่งก็ถ่ายทอดสดเขามี เบิ่งเอา แต่บ่ม่วนคือไปเบิ่งดอกวะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ Mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Yassa dāni tumhe karaṃ maññatha. Evaṃ hotu. ขออาหารอันเป็นมงคลนี้จงสำเร็จแก่ญาติแก่โยมเด้อ พากันกินกันห่อ